สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันในช่วงของ SPORTSZONE โซนดีๆของคนรักกีฬานะครับกับผมภูมิพัฒน์จตุรพัฒน์และทีมงานผ่านแอปแดงแอปฟ้านะครับในทุกช่องทางของ THAINEWSASIA และเพจข่าว The Station ไทยครับกับความไหวในแวดวงกีฬานะครับวันนี้ SPORTSZONE ของเรานะครับมาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวซีเกมนะครับ ID Card ซีเกมยังไม่ถึงมือสื่อครับแถมไร้รถบริการนะครับให้เดินทางไปสนามเองพ่อบ้านสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาโวยนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันต้องเร่งแก้ปัญหาด่วนครับหวั่นลามกระทบภาพลักษณ์ของประเทศ เป็นสืบเนื่องมาจากภาพ ควันหลงนะครับในการเปิดศูนย์สื่อมวลชนและ ศูนย์ถ่ายทอดสดนะครับของการแข่งกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 เมื่อวานนี้ที่สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT นะครับนายภาณพใจเกื้อครับเลขาธิการสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยเปิดเผยหลังได้เข้าเยี่ยมชมการเปิดศูนย์ถ่ายทอดสดและศูนย์สื่อมวลชนซีเกมครั้งที่ 33 ว่าการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่กี่วันนะครับแต่มีความเสี่ยงที่การรายงานข่าวและความสนใจจากสื่อมวลชนจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเนื่องจากจนถึงขณะนี้ผู้สื่อข่าวกีฬาจำนวนมากยังไม่ได้รับการดำเนินการเรื่องบัตรประจำตัวหรือ ID card เพื่อใช้ในการรายงานข่าวซึ่งบัตรดังกล่าวเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่ใช้ในการเข้าถึงพื้นที่การแข่งขันต่างๆการดำเนินการที่ล่าช้าเช่นนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเตรียมความพร้อมของสื่อในการวางแผนเข้าทำข่าวอย่างมีประสิทธิภาพจึงเรียกร้องให้ฝ่ายที่รับผิดชอบเร่งแก้ไขความกระจ่างและดำเนินการแก้ไขปัญหาการออก ID card โดยด่วนที่สุดพ่อบ้านสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬากล่าวอีกว่าจากการตรวจสอบยังพบว่าไม่มีการจัดบริการรถรับส่งสำหรับสื่อมวลชนในเส้นทางสำคัญซึ่งเป็นบริการพื้นฐานที่ควรมีสำหรับการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติเพื่ออำนวยความสะดวกให้สื่อมวลชนสามารถเดินทางไปมาระหว่างสนามแข่งขันและศูนย์สื่อมวลชนได้อย่างสะดวกและรวดเร็วจึงขอเรียกร้องพิจารณาการจัดรถบริการสำหรับสื่อมวลชนในเส้นทางหลักและสำคัญเพื่อลดภาระการเดินทางและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำข่าว การจัดการด้านสื่อมวลชนเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนกระแสความสนใจและการรับรู้ของประชาชนต่อการแข่งกีฬาซีเกมให้เกิดขึ้นในวงกว้างหากปัญหาพื้นฐานเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงทีอาจส่งผลให้การรายงานข่าวไม่ทั่วถึงและทำให้การแข่งขันซีเกมในฐานะเจ้าภาพอาจไม่ได้รับความสนใจและไม่ประสบความสำเร็จในด้านการประชาสัมพันธ์ตามเป้าที่ตั้งไว้ในฐานะตัวแทนของผู้สื่อข่าวกีฬาจึงได้ออกมาเน้นย้ำและเรียกร้องให้คณะกรรมการจัดการแข่งขันเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ค้างคาเหล่านี้อย่างจริงจังเพื่อให้การทำหน้าที่ของสื่อมวลชนเป็นไปอย่างราบรื่นและช่วยกันสร้างบรรยากาศความคึกคักให้กับมหกรรมกีฬาแห่งภูมิภาคอาเซียนครั้งนี้และก่อนที่ภาพลักษณ์ของประเทศจะเสียหายเลขาสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับกล่าวทิ้งท้ายซึ่งนี่ก็เป็นปัญหาหลักจริงๆซึ่งในมุมมองของสื่อมวลชนต่างๆก็คิดในแง่มุมเดียวกันกับทางด้านของเลขาสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยคุณภานพใจเกื้อนะครับว่าถ้าหาก ไม่ได้รับ ID card เนี่ยก็จะทำให้การทำงานของพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยเป็นไปอย่างติดขัดและลำบากแน่นอนในการเข้าสู่พื้นที่ของการแข่งขันต่างๆนะครับ เอาละครับมาที่เรื่องราวของจักรยานในซีเกมกันบ้างครับเสมึกพอใจโกเมธทำเวลาได้ยอดเยี่ยมนะครับโค้ชฮาวิก็มั่นใจว่า2เหรียญทองในซีเกมจากจักรยาน BMX มีแน่นอน เสมึกพอใจนักปั่น BMX ทีมชาติไทยนำโดยเอโกเมธสุขประเสริฐทำสถิติยอดเยี่ยมในการฝึกซ้อมทดสอบเวลาพร้อมป้องกัน2เหรียญทองจักรยาน BMX กีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่จะชิงชัยกันระหว่าง 12-13 ธันวาคมที่สนาม BMX สวนกีฬากมลของ FBT ด้านฮาวิเครปนะครับผู้สอนทีมชาติไทยมั่นใจนักปั่นไทยทำผลงานได้ตามเป้า2เหรียญทองแน่นอน เสมึกพลเอกเดชาเหมกระศรีครับรองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชียหรือ ACC ประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนหรือ ACF นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดเผยว่าตามที่ตนเองได้รับการแต่งตั้งจากสหพันธ์จักรยานนานาชาติหรือ UCI ให้ทำหน้าที่ Technical Delegate หรือผู้แทนด้านเทคนิคของจักรยานกีฬา ขออภัยนะครับ ในซีเกมครั้งที่ 33 ซึ่งตนต้องตรวจสนามแข่งขันจักรยานทุกแห่งว่าได้มาตรฐานตามที่ UCI กำหนดหรือไม่สำหรับสนามแข่งขันจักรยาน BMX ที่สวนกีฬากมลหรือ FBT ด้านถนนสุวินทวงศ์นะครับหนองจอกกทมทางด้านนายกมลนางปวีณาโชคไพบูลย์กิจประธานและรองประธานบริษัทในเครือ FBT ที่เป็นเจ้าของสนามได้ปรับปรุงสนามให้มีความสมบูรณ์ 100% เรียบร้อยแล้วพลเอกเดชากล่าวว่านอกจากนี้ยังมีการสร้างอัฒจันทร์แบบสกายวอล์กสามารถรองรับผู้ชมได้ 200-300 คนขณะเดียวกันในสนามก็ต้องมีองค์ประกอบอื่นๆด้วยได้แก่ห้องตรวจสารกระตุ้น Doping Control นะครับห้องผู้ตัดสินห้องประชุมและห้องพักนักกีฬาซึ่งทางคุณปวีณาได้ใช้งบประมาณส่วนตัวจัดสร้างทุกอย่างเรียบร้อยแล้วในส่วนของห้องพักนักกีฬาก็จะเตรียมไว้เพื่อรองรับการเก็บตัวของนักกีฬาทีมชาติไทยเพื่อเตรียมแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 20 ที่ประเทศญี่ปุ่นในปี 2019 นับว่าเป็นสนามจักรยาน BMX ที่ดีที่สุดในทวีปเอเชียเสมึกกล่าวอีกว่าด้านการเตรียมความพร้อมของนักกีฬา BMX ทีมชาติไทยที่ปักหลักฝึกซ้อมอยู่ที่สวนกีฬากมลมาตั้งแต่เดือนธันวาคม 2517 จากการรายงานของมิสเตอร์ฮาวิเครปหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยระบุว่าทีม BMX ไทยทำการฝึกซ้อมเวลาแข่งขันจริงเพื่อทดสอบไฟสนามและความสมบูรณ์ของพื้นผิวลู่ผลปรากฏว่านักปั่นทีมชาติไทยทั้งเอสิบโทโกเมศสุขประเสริฐเจ้าของ2เหรียญทอง BMX กีฬาซีเกมครั้งที่ 30 ที่ประเทศฟิลิปปินส์และเพื่อนร่วมทีมดาวรุ่งทั้งนายพุทธภูมินาคแป้นนายรวิพลภูนุชและนายกนวัฒน์เชื้อทหารต่างก็ทำสถิติในการทดสอบได้อย่างน่าพอใจใกล้เคียงกับสถิติดีสุดที่เคยทำได้ในการแข่งขันระดับนานาชาติที่ผ่านมาในสนาม BMX สวนกีฬากมลมิสเตอร์ฮาวิรายงานว่าในเวลาในการทดสอบของนักกีฬาโดยเฉพาะโกเมศทำสถิติใกล้เคียงกับสถิติที่เคยทำเอาไว้ในการคว้าแชมป์ BMX ชิงแชมป์เอเชีย 2024 ที่สนามสวนกีฬากมลแห่งนี้ขณะที่การทดสอบก็ได้กำชับให้นักกีฬาแต่ละคนขี่เพียง 90% ไม่ได้ทุ่มเต็มร้อยเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บตลอดจนรักษาความลับของทีมเพื่อผลการแข่งขันจริงซึ่งมิสเตอร์ฮาวิเชื่อมั่นว่านักปั่นทีมชาติไทยทั้ง 4 คนจะสามารถทำสถิติดีขึ้นกว่าตอนทดสอบเมื่อเวลาแข่งขันจริงมาถึงแน่นอนพลเอกเดชากล่าวพลเอกเดชากล่าวสำหรับอาการบาดเจ็บของโกเมศมือหนึ่งทีมชาติไทยขณะนี้หายเป็นปกติแล้วจากการดูแลอย่างเต็มที่ของทีมแพทย์และกายภาพทีมชาติไทยก็ร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาแห่งประเทศไทยโดยโกเมศยืนยันว่ามีอาการเจ็บกล้ามเนื้อเล็กน้อยในบางครั้งขณะปั่นออกแรงบางจังหวะซึ่งก็ไม่ส่งผลใดๆระหว่างการขี่และเวลาที่เหลืออยู่ก่อนการแข่งขันอีก10กว่าวันอาการบาดเจ็บที่เหลืออยู่น่าจะหายสนิทไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อการคว้าเหรียญทอง ซึ่งการแข่งขันจักรยาน BMX ในกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 กำหนดแข่งขันระหว่างวันที่ 12 ถึง 13 ธันวาคม มีการชิง 2 เหรียญทองจาก BMX Time Trial ที่แข่งขันทีละคนผู้ที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดจะคว้าเหรียญทองไปครองและ BMX Racing ที่แข่งขันกัน 3 โมโต ผู้ที่ทำอันดับดีที่สุดจะได้เหรียญทองผมคิดว่าเราน่าจะได้ทั้ง 2 เหรียญทองจากโกเมศก็ขอเชิญพี่น้องชาวไทยมาร่วมเชียร์นักปั่น BMX ทีมชาติไทยที่สวนกีฬากมลแห่งนี้โดยเปิดเข้าชมฟรีไม่เสียค่าผ่านประตูการแข่งขันจะเริ่มเวลา 18 นาฬิกาผู้ชมก็ไม่ร้อนแดดแถมอากาศก็ยังเย็นสบายเนื่องจากเป็นฤดูหนาว นอกจากโกเมศแล้วเรายังมีโอกาสได้ลุ้นเหรียญเงินเหรียญทองแดงจากพุทธภูมิอีกคน ฝากแฟนกีฬาชาวไทยมาเชียร์กันเยอะๆนักกีฬาจะได้มีกำลังใจเพื่อเป้าหมายในการคว้าเหรียญทองและสร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยขอบคุณมากครับพลเอกเดชากล่าวทิ้งท้าย ด้านมิสเตอร์ฮาวิเครปนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าจากการทดสอบความพร้อมนักปั่นไทยในเวลาแข่งขันจริงครั้งล่าสุดมั่นใจว่าทีมชาติไทยจะทำผลงานตามเป้าหมาย2เหรียญทองอย่างแน่นอนแม้ว่าคู่ต่อสู้สำคัญอย่างฟิลิปปินส์ที่มีแพทริกเบนคูเจ้าของเหรียญทองแดงชิงแชมป์เอเชียล่าสุดและอินโดนีเซียที่มีริโออักบาจอมเก๋าอดีตเหรียญทองชิงแชมป์เอเชียลงชิงชัยก็ตาม จากผลงานที่ผ่านมาของโกเมธนับตั้งแต่ซีเกมที่ฟิลิปปินส์เมื่อปี 2562 โดดเด่นเหนือกว่านักปั่นในอาเซียนหรือแม้กระทั่งในระดับเอเชียด้วยผลงานแชมป์เอเชีย 3 สมัยซ้อน นอกจากนี้การเตรียมความพร้อมของทีม BMX ไทยที่ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ทุกด้านจากพลเอกเดชาเหมกระศรีนายกสมาคมกีฬาจักรยาน ผมเชื่อมั่นว่าโกเมธจะคว้าเหรียญทองทั้ง 2 เหรียญเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่แฟนๆกีฬาชาวไทยได้อย่างแน่นอน และขอให้จับตาดูนักปั่นไทยทั้ง 3 คน ที่แม้จะยังอยู่ในช่วงอายุเยาวชน แต่ทุกคนก็มีพัฒนาการขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดตลอดเวลา 10 กว่าเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะพุทธภูมินาคแป้นที่มีโอกาสที่สร้างเซอร์ไพรส์เบียดชิงเหรียญจากมือนักปั่นรุ่นพี่ ทั้งแพทริกเบนคูและริโออักบามาครองได้มิสเตอร์ฮาบี้กล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันจักรยาน BMX ในกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่สวนกีฬากมลถนนสุวินทวงศ์เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครมีดังนี้ครับ วันที่ 12 ธันวาคม เวลา 18 นาฬิกาชิง 1 เหรียญทอง จากรายการ BMX Time Trial วันที่ 13 ธันวาคม เวลา 18 นาฬิกาชิง 1 เหรียญทอง จากรายการ BMX Racing ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมได้ฟรี โดยไม่เสียค่าบัตรผ่านประตูแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวเรามามีเสียงสัมภาษณ์เพิ่มเติมจากพลเอกเดชาเหมกระศรีครับ
คือ ผมเองเนี่ยได้รับการแต่งตั้งจาก สหพันธ์เป็น TD นะครับ เป็น Technician Delegate จะต้องดูสภาพสนามให้พร้อมตามกฎกติกา ของสหพันธ์ เจ๊หงเนี่ยก็ทำเป็นสกายวอล์ก สามารถนั่งดูได้ แต่ผมก็ให้ข้อคิดไปนิดนึงว่าต้องดูน้ำหนักด้วย ถ้าเกิดคนขึ้นมาเชียร์เยอะๆเนี่ย มันจะมีผลไหม วิศวกรก็บอกไม่มีผลนะครับรับได้ 200-300 คนเนี่ยรับได้ ประเด็นต่อมาก็คือว่า ในสนามจริงๆเนี่ยมันจะต้องมี สิ่งประกอบก็คือ 1. ห้องโดปปิ้ง ห้องผู้ตัดสิน ห้องประชุม และที่พักนักกีฬา อันนี้องค์ประกอบโดยรวม เนื่องจากสนามมันเนี่ยมันมีไฟ เจ๊หงท่านทำไฟไว้สวย ก็เลยอยากจะโชว์สนาม สนามนี้เป็นสนามที่ดีที่สุด ในเอเชีย สูง 8 เมตร นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะยิ่ง หลังจากเราสร้างแล้วเนี่ย ประธานสหพันธ์เนี่ยก็ได้มาดูนะฮะ แล้วก็ยกให้สนามนี้เป็นสนามที่ดีที่สุด นะครับ องค์ประกอบทุกอย่าง มีที่นั่งดู แล้วก็มีสกายวอล์กทุกอย่าง พร้อมมูลหมด ได้มาตรฐาน วันนี้ก็เลย ท่านเชิญผมและก็คณะกรรมการทั้งหลายทั้งปวงแขกเกือต่างๆมาร่วมเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาและก็ มาทำพิธีสงฆ์ เปิด ที่ห้องพักนักกีฬา เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่นักกีฬานะครับ BMX เนี่ยจะแข่งวันที่ 12 13 นะครับ 2 เหรียญทอง ก็คิดว่าไม่พลาดนะครับจากโกเมธสุขประเสริฐ วันแรกก็จะแข่งแบบจับเวลา Time Trial วันที่ 2 เป็น Racing จับเวลาล่าสุดก็ดีนะครับ ยุทธภูมิก็ดี นะครับ น่าจะ1 ใน 3เนี่ย เหรียญใดเหรียญทองน่ะ1ละ อีกเงินกับทองแดงเนี่ยไม่รู้เราจะได้เปล่าเราจะแข่งกับฟิลิปปินส์เท่านั้นตอนนี้ครับ
ยังอยู่ที่ความไหวซีเกมนะครับฟุตบอลชายไทยซ้อมเข้มนะครับธนกิจชนะภัยชนะพัฒน์นะครับต้องเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมเวลา 16:30 น.ที่สนามไทยเบฟฟุตบอลอะคาเดมี่ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมลงฝึกซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมการซ้อมในครั้งนี้เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายและการทบทวนคอนเซปต์ของทีมโดยมีแอนโทนีฮัตสันหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่ร่วมชมการฝึกซ้อมก่อนการฝึกซ้อมธนกิจโชติเมืองปักกล่าวว่าความพร้อมเก็บตัวได้1อาทิตย์แล้วแต่ยังมีบางส่วนมากันไม่ครบแต่เราก็พยายามซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมความฟิตของตัวเองหรือแท็กติกให้ได้ดีกว่ารอบที่แล้วซีเกมมีความกดดันแต่เชื่อว่าทุกคนในทีมเตรียมความพร้อมมาอย่างดีส่วนผมนั้นเป็นครั้งแรกในซีเกมก็พยายามทำให้ดีที่สุดครับเป้าหมายในซีเกมครั้งแรกอยากทำผลงานของตัวเองให้ดีที่สุดรวมถึงในทีมเป้าของเราก็คือทุกคนหวังเหรียญทองอยากให้ทุกคนโฟกัสในแต่ละแมตช์ฝากทุกคนเข้ามาเชียร์กันเยอะๆเราจะทำให้เต็มที่เก็บเหรียญทองมาไว้ในบ้านเราให้ได้ด้านชนะพัฒน์บัวพันธ์ครับกล่าวว่าการซ้อมของทีมชาติไทยชุดนี้ดีและก็ยังแต่ก็ยังมากันไม่ครบจะพยายามปรับแท็กติกและความเข้าใจภายในทีมการซ้อมทั้งสโมสรและทีมชาติอาจจะซ้อมอะไรไม่ได้มากเพราะบางคนเล่นกับสโมสรมาบางคนก็ไม่ได้กลับไปเล่นกับสโมสรจะต้องซ้อมมากกว่าเพราะว่าขาดแมตช์ฟิตอาจจะต้องซ้อมหนักกว่าทุกคนที่ไปแข่ง ส่วนความยากในการเจอกับทีมระดับอาเซียนผมมองว่ายากทุกทีมครับอยู่ที่ว่าเราจะวางแท็กติกอย่างไรและเราต้องเล่นแบบไหนเวลาเจอกับคู่แข่งแต่ละชาติทุกทีมมีจุดแข็งต่างกันเราต้องเตรียมตัวให้เหมาะกับเกมนั้นแฟนๆกับทีมสิงคโปร์โค้ชยังไม่ได้มีการประชุมอะไรเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆต้องรอประชุมกันอีกรอบครับสำหรับโปรแกรมการผลบอลชายทีมชาติไทยชุดซีเกมล่าสุดมีโปรแกรมออกมาดังนี้นะครับวันที่ 3 ธันวาคมไทยพบติมอร์เลสเต้เวลา 19 นาฬิกาที่ราชมังคลากีฬาสถานครับถ่ายทอดสดทางวันช่องวัน HD 13 31 นะครับขออภัยและแอปพลิเคชัน TrueVisions Now แล้วก็แมตช์ที่ 2 ครับ 11 ธันวาคม 2018 ทีมชาติไทยพบกับสิงคโปร์เวลา 19 นาฬิการาชมังคลากีฬาสถานครับทาง TBC นะครับส่วนการแข่งขันรอบรองชนะเลิศและชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานกรุงเทพมหานครในวันที่ 15 และ 18 ธันวาคม 2568 ตามลำดับนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเหรียญยอดฮิตของมหกรรมกีฬาซีเกมก็ต้องเป็นฟุตบอลนี่แหละครับยังอยู่กันที่ซีเกมครับทีมชาติฟุตซอลไทยนะครับซ้อมต่อเนื่องเตรียมลุยศึกซีเกม 2025 อรุษย้ำครับซีเกมครั้งแรกเป้าหมายเดียวก็คือคว้าเหรียญทองเท่านั้น วันที่ 1 ธันวาคมครับ 16 นาฬิกาที่สนามฟุตซอลชั้น 2 อาคาร FA Thailand ฟุตซอลชายทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพและวันที่ 9 ธันวาคมถึง 20 ธันวาคม 2568 ที่นนทบุรีสเตเดียมการฝึกซ้อมครั้งนี้เน้นไปที่การเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายและความสัมพันธ์ภายในทีมใช้เวลา 1 ชั่วโมง 30 นาทีก่อนการฝึกซ้อมอรุษเสนบัตรนะครับผู้รักษาประตูฟุตบอลชายทีมชาติฟุตซอลชายทีมชาติไทยกล่าวว่าตลอดช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาบรรยากาศการฝึกซ้อมถือว่าดีขึ้นในทุกๆวันครับความเข้มข้นถูกไล่ระดับขึ้นเรื่อยๆและตอนนี้ทุกคนเริ่มเข้าใจรูปแบบการเล่นรวมถึงวิธีการทำงานของโค้ชมากขึ้นอย่างชัดเจนการกลับมาของฟุตซอลชายในซีเกมครั้งนี้เป็นการเล่นซีเกมครั้งแรกของผมด้วยเรามองเป้าหมายเดียวกันคือคว้าเหรียญทองผมมั่นใจในเพื่อนร่วมทีมชุดนี้เพราะเราผ่านการเล่นกันมาหลายทัวร์นาเมนต์ตั้งแต่ต้นปีทำให้รู้ใจกันมากขึ้นและมีความพร้อมหลายๆด้านเชื่อว่าเราน่าจะพร้อมที่สุดก่อนถึงซีเกมส่วนคู่แข่งสำคัญผมมองว่าเป็นอินโดนีเซียและเวียดนามเป็นทีมที่เล่นได้สูสีกับเราและน่าจะเป็นคู่ชิงเหรียญทองของทีมชาติไทยแต่ผมยังเชื่อมั่นว่าทีมชาติไทยมีศักยภาพพอจะคว้าเหรียญทองซีเกมกลับมาได้อยากเชิญแฟนๆฟุตซอลชาวไทยร่วมกันมาเป็นกำลังใจให้กับเราเต็มสนามที่นนทบุรีสเตเดียมแต่ถ้าใครไม่สะดวกเดินทางไปชมก็สามารถติดตามผ่านการถ่ายทอดสดได้เช่นกันครับสำหรับรูปแบบการแข่งขันฟุตซอลชายในซีเกมครั้งที่ 33 เป็นแบบพบกันหมดโดยโปรแกรมการแข่งขันมีดังนี้ครับ แมตช์แรกนะครับวันที่ 15 ธันวาคมไทยพบมาเลเซียเวลา 19 นาฬิกาที่นนทบุรีสเตเดียมครับถ่ายทอดทาง TBC นะครับแมตช์เดย์ที่ 2 16 ธันวาคมครับวันกีฬาแห่งชาตินะครับ ไทยพบเมียนมาครับ 19 นาฬิกาที่นนทบุรีสเตเดียมทาง TBC เช่นกัน แมตช์ที่ 38 ธันวาคมครับไทยพบเวียดนามครับที่นนทบุรีสเตเดียมเวลา 19 นาฬิกา และแมตช์สุดท้ายนะครับ 19 ธันวาคมไทยพบอินโดนีเซียเวลา 19 นาฬิกาที่นนทบุรีสเตเดียมครับถ่ายทอดสดทาง TBC เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของซีเกมครับ4ข่าวรวดนะครับมาดูกันที่โต้คลื่นไทยครับคว้า 3 แชมป์วินเซิร์ฟชิงแชมป์เอเชียประเภทเทคโน 293 และเทคโน 293 plus ทัพโต้คลื่นไทยโชว์ฟอร์มสถานกวาด 3 แชมป์วินเซิร์ฟชิงแชมป์เอเชียประเภทเทคโน 293 และเทคโน 293 plus ที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยาโดยจ่ายิมครับจ่าเอกนาวินสิงห์ศาสตร์โค่นแชมป์โลกจากญี่ปุ่นคว้าแชมป์เทคโน 293 plus ส่วนรุ่นประเภทนะครับด้านกรกัญญาปานทองคว้าแชมป์เทคโน 293 รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีหญิงส่วนประเภทเทคโน 293 รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีชายแชมป์เป็นของปาร์คสุประโชคเชื้อตาทองการแข่งขันวินเซิร์ฟชิงแชมป์เอเชียประเภทเทคโน 293 และเทคโน 293 พลัสที่หาดจอมเทียนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีรายการนี้มีนักกีฬาจากเอเชีย 9 ชาติได้แก่มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ไต้หวัน อินโดนีเซีย ญี่ปุ่น อินเดีย ฮ่องกง ไทย รวมถึง 3 ชาติ อิตาลี สหรัฐเช็ก และสหราชอาณาจักรเข้าร่วมชิงชัยนะครับ ก็คือมีชาติอาเซียน 5 ชาติด้วยกัน โดยสมาคมกีฬาวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทยส่งนักกีฬาแข่งขันรวม 6 คน หลังเสร็จสิ้นการแข่งขันปรากฏว่าทัพโต้คลื่นไทยทำผลงานยอดเยี่ยมครับคว้าแชมป์มาได้ 3 รายการ ประเภทเทคโน 293 พลัสรุ่นโอเพ่นจ่ายิมจ่าเอกนาวินสิงห์ศาสตร์เจ้าของอันดับ 3 วินเซิร์ฟชิงแชมป์โลกปีล่าสุดโชว์ผลงานยอดเยี่ยมคว้าแชมป์มาครองแต้มเสีย 15 คะแนน อันดับ 2 แอมบอยเลนส์เองเจโรจากฟิลิปปินส์แต้มเสีย 28 คะแนน อันดับ 3 มูฮัมหมัด อิสรุดดินบินอัมดุลลานีจากมาเลเซียแต้มเสีย 43 คะแนน ส่วนไดโกะโคมัตสึจากญี่ปุ่นดีกรีแชมป์โลกคนล่าสุดจบอันดับ 4 แต้มเสีย 49 คะแนน และวชิรวิทย์หมั่นบำรุงจบอันดับ 11 แต้มเสีย 117 คะแนน ประเภทเทคโน 293 รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีหญิงกรกัญญาปานทองคว้าแชมป์มาครองแต้มเสีย 13 คะแนน อันดับ 2 เป็นเคียวิงจากฮ่องกงแต้มเสีย 30 คะแนน อันดับ 3 วิงซุยวินส์โลจากฮ่องกงแต้มเสีย 50 คะแนน ประเภทเทคโน 293 รุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีชายสู้กันสนุกก่อนแชมป์ตกเป็นของปาร์คครับสุภโชคเชื้อตาทองแต้มเสีย 24 คะแนน อันดับ 2 อิงฮอยติกจากฮ่องกงแต้มเสีย 30 คะแนน อันดับ 3 เคียนชัวโดจากฟิลิปปินส์แต้มเสีย 32 คะแนน อันดับ 4 เป็นปาล์มครับสุภชัยเชื้อตาทองแต้มเสีย 40 คะแนน ประเภทเทคโน 293 รุ่นอายุเกิน 15 ปี อิทธิพลยมจินดาจบอันดับ 3 แต้มเสีย 39 คะแนน ส่วนแชมป์เป็นของเอ็ดดี้อามานเอนูจากสิงคโปร์แต้มเสีย 20 คะแนน รอบสุดท้ายทำคะแนนได้ดีกว่านะครับ อันดับ 2 เป็นโมฮิตแซนดิฟมหาเทจากอินเดียแต้มเสีย 20 คะแนน พร้อมกันนี้มีการจัดรายการ Thailand International Windsurfing Championship เป็นการทดสอบสนามซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคม 2018 ในระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมแข่งขันกัน 3 ประเภท มีผลดังนี้ครับ IQ Foil หญิงรุ่นโอเพ่นอันดับ 1 อธิชาหอมระรื่นแต้มเสีย 11 คะแนน อันดับ 2 อาเรียนเน่ปาสจากฟิลิปปินส์แต้มเสีย 24 คะแนน อันดับ 3 แองเจิลชิลจากสิงคโปร์เสีย 27 คะแนน IQ Foil ชายรุ่นโอเพ่นอันดับ 1 แทฮุนลีจากเกาหลีใต้แต้มเสีย 12 คะแนน อันดับ 2 นิติพัฒน์ชัยวุฒิเวชแต้มเสีย 23 คะแนน อันดับ 3 ซานเนอูคิมจากเกาหลีใต้แต้มเสีย 27 คะแนน IQ Foil รุ่นอายุเกิน 19 ปีอันดับ 1 ภาสพงษ์เลี้ยงลำแต้มเสีย 17 คะแนน อันดับ 2 เฉินชูดาวจากไต้หวันแต้มเสีย 29 คะแนน อันดับ 3 เป็นจอห์นวองซือเซียงจากสิงคโปร์แต้มเสีย 31 คะแนนสำหรับพิธีมอบรางวัลและพิธีปิดการแข่งขันมีนายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยพัฒนาบุญสวัสดิ์เลขาธิการสมาคมกีฬาวินเซิร์ฟพลเรือโทสรายุทธแดงเทศอุปนายกสมาคมกีฬาวินเซิร์ฟวรพจน์พงษ์พาลีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและสมาชิกสภาเมืองพัทยาร่วมงานพัฒนาบุญสวัสดิ์เลขาธิการสมาคมวินเซิร์ฟเปิดเผยว่าต้องขอชื่นชมนักกีฬาทุกคนว่าทำหน้าที่ตัวเองอย่างเต็มที่รายการนี้มีนักกีฬาฝีมือดีมาแข่งขันจำนวนมากจากผลงานดังกล่าวถือเป็นรางวัลตอบแทนในความทุ่มเท จากการฝึกซ้อมอย่างหนักเข้มข้นมาตลอดและยังถือเป็นอันเอาฤกษ์เอาชัยก่อนแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพในเดือนธันวาคม 2568 นี้นะครับทั้งนี้นักกีฬาวินด์เซิร์ฟไทยชุดซีเกมครั้งที่ 33 จำนวน 4 คนประกอบด้วย IQ Foil รุ่นทั่วไปชายได้แก่จ่าเต้ยจ่าเอกนิติพัฒน์ชัยวุฒิเวช IQ Foil รุ่นทั่วไปหญิงได้แก่พลอยอธิชาหอมละลื่น IQ Foil รุ่นเยาวชนชายได้แก่โอโม่ภาสพงษ์เลี้ยงลำและเทคโนรุ่นทั่วไปชายได้แก่จ่ายิมครับจ่าเอก นาวินสิงห์ศาสตร์โดยมีเอกบุญสวัสดิ์รับหน้าที่ผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนประกอบไปด้วยอลันหอมระลื่นนะครับนี่ก็เป็นอดีตทีมชาติชื่อดังนะครับศักดาสกุลแฟงและณัฐพงศ์โพนพรัตน์ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของการแข่งขันกีฬา ความไหวในกีฬาซีเกมนะครับซึ่งก็มีบรรดากีฬาชนิดต่างๆที่ทำการแข่งขันหรือว่าจัดพรีวิวต่างๆให้ได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับและเช่นเคยครับมาปิดท้ายกับ SPORTSZONE นะครับเราก็มีข่าวส่งเสริมวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสลับกันไปนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของสวนนงนุชพัทยาครับจัดโปรโมชั่นต่อเนื่องครับเข้าฟรีสำหรับคนเกิดเดือนธันวาคมครับ สวนนงนุชพัทยาจัดโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับเดือนแห่งความสุขและการส่งท้ายปีครับโดยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยามอบของขวัญสุดพิเศษแก่ผู้มีวันเกิดคล้ายวันเกิดในเดือนธันวาคมเพียงแสดงบัตรประชาชนหรือเอกสารยืนยันตัวตนก็สามารถเข้าชมสวนนงนุชได้ฟรีตลอดวันพร้อมรับสิทธิชมพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณฟรีระหว่างวันที่ 1-31 ธันวาคม 2568 เท่านั้นภายในสวนยังจัดพื้นที่สำหรับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงปลายปีไม่ว่าจะเป็นรูปปั้นตัวแทนพระพุทธศาสนาจากหลากหลายนานาชาติพระเก้าวัดองค์พระพรหมพระพิฆเนศพญานาคและพิพิธภัณฑ์พระพุทธคุณแหล่งรวมเรื่องราวของพระพุทธศิลป์อันทรงคุณค่าอีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดคือโซนพีระมิดนะครับแลนด์มาร์คสำคัญแห่งใหม่ที่นักท่องเที่ยวให้ความสนใจอย่างต่อเนื่องสิทธิพิเศษสำหรับช่วงทุกวัยเด็กส่วนสูงไม่เกิน140 เมตร และผู้พิการเข้าฟรีทุกวันผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปเข้าฟรีทุกวันศุกร์ผู้สูงอายุ 80 ปีขึ้นไปเข้าฟรีตลอดทั้งปีนักท่องเที่ยวยังสามารถเยี่ยมชมโซนไดโนเสาร์กว่า 1,700 ตัวขนาดเท่าของจริงพร้อมดื่มด่ำกับความงามของสวนที่รับการจัดอันดับให้เป็น1ใน 10 สวนที่สวยที่สุดของโลกนอกจากนี้ยังมีการแสดงชุดใหญ่นงนุชโชว์และการแสดงช้างแสนรู้ที่โรงละครสกาล่าครับเปิดการแสดงวันละ 4 รอบสวนนงนุชพัทยาเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ ก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.nongnuchpattaya.com นะครับทั้งหมดนี้ก็คือความเคลื่อนไหวนะครับของ SPORTSZONE โซนดีๆของคนรักกีฬาครับประจำวันอังคารที่ 2 ธันวาคม 2568 นะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านกับการติดตามชมผ่านแอปแดงแอปฟ้าในทุกช่องทางของ THAINEWSASIA และเพจข่าว The Station ไทยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมภูมิพัฒน์จตุรพัฒน์นะครับและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา การกีฬาแห่งประเทศไทย กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ กรมพละศึกษา มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ มูลนิธิกองทุนพัฒนาการกีฬา
สระผมเคเยาวราช ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดอาการคันจากรังแค ให้ผมสะอาด หอมสดชื่น มั่นใจตลอดวัน Lady My Wash ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้น อ่อนโยน ปลอดภัย กลิ่นหอมละมุน รู้สึกมั่นใจได้ทุกวัน และสบู่ไฮจีนิกเคเยาวราช ทำความสะอาดได้ล้ำลึก กลิ่นหอมสมุนไพรขิงธรรมชาติ ป้องกันเชื้อโรคได้อย่างมั่นใจ เคเยาวราช สะอาด ปลอดภัย หอมสดชื่นทุกวัน